ผัดให้มันคลุกเข้า ขัดมาสั่นข่อยกระได นี่แหละครับวิถีชีวิตของคนอีสานหรือว่าชีวิตเกี่ยวกับอะไรพรพี่น้องครับ บ่เลิศบ่หรูคือผู้อื่นเขาดอกพี่น้องครับ มักเฮ็ดกับข้าว บางผู้บางคนว่า ไปก๊อปปี้ไปเอารูปแบบเขา บ่แม่นเลยครับพี่น้องครับ ผมก็เฮ็ดกับข้าวมาโดน เคยเป็นกุ๊กก็เคยเป็น นักฮ้องก็เคยเป็น ยามก็เคยเป็น ทหารก็เคยเป็น <laughs> เป็นเบิด ทหารกับทหารเกณฑ์ดอกพี่น้องครับ โอ้ย วัยรุ่นสมัยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นอดีตนะ มันเป็นตั้งแต่สมัยวัยรุ่นวัยคะนอง ถึงเวลามันต้องไปรับใช้ชาติ เกิดมา รับใช้ชาติ 2 ปี รับใช้นารีตลอดชีวิต เพิ่นว่า ไม้ก็หาแถวนี้แหละพี่น้องครับ ใส่ฟืนพี่น้องครับ เพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่โยนกระทะคือเพิ่น เพิ่นน่ะ โอ้ย กระทะ มันก็มีหลายใบดอกพี่น้องครับ เพราะว่าพ่อแม่เฮาจะสอนจะสั่งบอก อย่าไปโยนถ้วยโยนชามโยนช้อนโยนจาน โยนหม้อโยนไห เพิ่นว่ามันบ่ดี เทวดาเพิ่นบ่มัก ผีเจ้าผีเรือนเพิ่นบ่มัก เพิ่นว่า อาจสิเป็น อันนี้บ่ได้ว่าผู้ใดเด้อ บ่ได้ว่าอันไผครับ เพราะว่ามันก็เป็นคำบอกคำสอนพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่น้อง เฮาก็เชื่อไป ยังข่อยเฮ็ดน้ำล้างครัว บางผู้บางคนคือบ่ใส่ เพิ่นคือบ่ใส่สินะ แต่ว่าข่อยก็ใส่ เพราะว่า <coughs> ขออภัยครับพี่น้องครับ อุ้ย กินเย็นชา โอ้ย ชาเย็นก่อน แม่บ้านก็ซื้อติดบ้านไว้ประจำแล้วครับ เห็นไหมครับ ตอนไปตะกินบ่พี่น้องครับ ตอนไก่ ไก่บ้าน ส่วนมากผมบ่ค่อยมักเนื้อไก่อันเฮ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นหรอกพี่น้องครับ ผมมักสับเป็นโต เพราะว่าหยัง มันได้อรรถรสในการรับประทาน ได้กินนะพี่น้องครับ นี่ ฉีกใบมะกรูดลงไป ยักข่อยฉีกไปทางไหนควัน มันเป็นไม้ปวกพี่น้องครับ ไม้ปวกกิน มันก็ได้ควันหลาย แสบตาพร้อมไหมนี่ คลิปที่แล้วเนี่ยก็แสบตาแฮง ใส่ฉีกใบมะกรูดลงไปพี่น้องครับ เห็นไหมครับ หอม มื้อนี้บ่ได้ใส่อัน สิใส่ใบยี่หร่า บ่ใบกะเพรา ไปซื้อแล้วบ่มีเพิ่นว่า